<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะไป เอ่อ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กๆกันนะคะ
อืม
มาย้อนรำลึกกันดีกว่านะ กิจกรรมของเราค่ะ
ค่ะ
ทบทวนคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ถามคุณผู้ชมค่ะว่ากิจ อ่า ของเล่นในวัยเด็กค่ะ ชิ้นใดที่คุณโปรดปรานมากที่สุดนะคะ พิมพ์บี
ค่ะ
พี ตัวใหญ่ค่ะ เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยคำตอบของคุณค่ะ ส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ ย้อนรำลึกความหลังนะคะ แล้วก็ร่วมสนุกกับเรานะคะ
อืม
ลุ้นค่ะที่จะได้รับนะคะ บี เอส ซี Diva Collection นะคะ เป็น Eyeshadow สีสันสวยงามจาก บี เอส ซี ไปท่านละ หนึ่ง รางวัลเลยค่ะ
แล้วอืมค่ะ
อืม นะคะ ก็ย้อนไป
อืม
คือบางคนเนี่ยจะคิดว่าถ้าย้อนวันวานแล้วฉันจะแก่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะ
จริงๆทุกคนมีอดีตหมด
ค่ะ
ขนาดถ้าเกิดเด็กขึ้นปสามเงี้ย เขาก็ต้องคิดว่าตอนอนุบาลเขาเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ ใช่ๆ
เอาถ้าเขาจำได้นะ
<chuckles> ค่ะ
เออ นะ ก็คิดกันไปสนุกสนาน
เออ ถูกต้อง
ขนาดเมื่อวานเราแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้านใช่ไหม
ค่ะอืม
ดีลีข้าวสารหมากเก็บอะไรเงี้ย แล้วก็ย้อนไปได้ว่าตอนนั้นมันมันสนุกมากอะไรเงี้ยเออ
เออยังย้อนกลับไปเลย อืม จะบอกว่าตอนแบบว่ามสี่ มห้า มหก เลยก็ยังเล่นตี่จับเล่นเตยเล่นอะไรกันอยู่เลยนะเออค่ะก็ลองร่วมสนุกกับเราแล้วกันนะ
ใช่ยังวิ่งไล่จับกันอยู่เลยอืม <chuckles>
จะได้แบบว่าเป็นการผ่อนคลายคุณผู้ชมไปในตัวด้วยนะคะ
ใช่ อืม นะคะ หรือว่าตัวแทนเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
อืม
บอกว่าลูกชอบเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้
ค่ะ เออ ๆ ได้เหมือนกันค่ะ
เพราะเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับวันเด็กอยู่แล้วนะคะ
ค่ะเออ เป็นแบบว่าของเล่นที่เหมือนแบบว่าเข้าตามยุคตามสมัยนะแต่แบบว่าอย่าล้ำเกินไปใช่ไหมพี่นุ๊กเออล้ำจนเกิดอันตราย <chuckles>
อืม ล้ำมาก <chuckles> ล้ำมากก็ไม่ไหวนะคะ เอาละค่ะ อย่างที่บอกว่าเราให้ความสำคัญกับวันเด็ก
ค่ะ
พ่อแม่ก็ควรจะให้ความสำคัญเช่นเดียวกันบางทีเนี่ยอาจจะไปสัญญาน้องๆว่าเนี่ยเดี๋ยววันพ่อวันลูก
ค่ะ อืมค่ะ
เอ้ยวันลูก <chuckles> วันเด็กวันเด็กเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่นะเขาบอกว่านะคะ
วัน วัน วันเด็ก <chuckles> ค่ะ เออ
คุณพ่อคุณแม่ต้องพาไปให้ได้ เพราะว่าเด็กเขามีความคาดหวังสูง
อืม เออ ๆ เหมือนสัญญาไว้ไง
ใช่ แบบเวลาเราเด็กๆเราก็จะให้ความสำคัญกับวันนี้
ค่ะ
โอ้ยถึงวันของเราแล้วเราจะได้ของเล่นอะไรอ่ย่างเงี้ย
อืม ๆ ใช เออ ที่โรงเรียนจัดกิจกรรม
เราจะได้ไปเที่ยวเออ
อะไรงี้
อะไรอย่างนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งเป็นคำแนะนำนะคะ จากแพทย์หญิงอังคณาอัญมณีนะคะ เป็นอ่าผู้ที่เป็นจิตแพทย์นะคะ เรื่องของเด็กและวัยรุ่นนะคะ โรงพยาบาลมัน อ่า โรงพยาบาลมนารมนั่นเองนะคะ ก็เลยแนะนำ อยากจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้ก็คือว่าเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะมามาคลุกคลีอยู่กับชีวิตประจำวันครอบครัวต่างๆ
อืม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อยากจะซื้อ iPad และ iPhone ให้ลูกอย่างที่บอกเด็กสมัยนี้นี่
อื ม
อื้อหือ
นะห้อยกัน ห้อยคอกันเป็นว่าเล่นแล้ว
ใช่เทคโนโลยีนี่แบบว่าเข้ามาสู่เด็กได้ง่ายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกเพศทุกวัยก็ใช้กันหมด
ค่ะ อืมบางทีแบบว่า
คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ลูกใช้
เป็นเหมือนอุปกรณ์ในการเลี้ยงลูกเพื่อที่จะแบบว่าเลี้ยงได้ง่ายขึ้นไง
ให้ลูกอยู่สงบอืม
ใช่ บางทีพ่อแม่แบบทำงานไม่มีเวลา อย่างเงี้ย iPad สักเครื่องหนึ่งก็โยนไปให้ลูก อย่างเงี้ยลูกก็นั่งเล่นใช่
อ่าลูกก็นั่งอยู่กับที่ไม่ซนแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือดาบสองคมนะคะถ้าเกิดซื้อไปแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีหลักที่จะคิดด้วย
ค่ะ อืม
คุณหมอฝากไว้นะคะว่าหลักสองพอ
ค่ะ อืม
พอแรกก็คือพอเพียงนั่นเองนะคะพอเพียงในที่นี้นะคะก็ต้องต้องคือคิดว่า
อา
มันพอในลักษณะแบบว่าต้องสมเหตุสมผล
ค่ะ
เหมาะกับลูกจริงๆ แล้วลูกก็จะได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะ
ใช
และอีกอ่ย่างหนึ่งคือต้องมีแบบต้องคำนึงถึงประโยชน์ต่างๆ แล้วก็พัฒนาการของเด็กอะ บางทีถ้าเกิดเด็กอะเล่นเกินเวลาเด็กก็จะไม่มีพัฒนาการทางสังคมนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พัฒนาการของด้านที่แบบว่าโอ้จะ พัฒนาการสมองอะ คือเขาก็ไม่ได้อ่านตัวหนังสืออะ
อืม ค่ะ
มัวแต่กด
ใชๆ
มัว่แต่ช่วยให้เทคโนโลยีช่วยหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืมถูกต้องค่ะ
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ฝึกสมองนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ต้อง คุณพ่อคุณแม่ต้องคิดด้วยนะคะ และพอที่สองนะคะ
ค่ะ
นั่นคือความพอดีนั่นเอง คิดว่าถ้าเกิดซื้อให้ลูกแล้วจะควบคุมลูกได้ไหมอืม
อืม อาใช่อันนี้สำคัญมาก
ใช่ เพราะว่าเด็กๆบางทีนี่เล่นแบบว่าโอ้ทั้งวัน
ค่ะ ไม่กินข้าวกินปลานะ ติดเกมไปเลยค่ะ
จริงๆ ใช่ค่ะ คุณพ่อแม่ต้องคิดด้วยว่าจะควบคุมลูกของตนเองได้ไหมนะคะ
อืม
แล้วก็ควรที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ในการเล่นให้เขาด้วยอืม
ค่ะ ค่ะอืม
เวลานั้นเวลานี้ก็ ค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องแบบว่าอย่ายกให้เป็นของลูก
่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ เราต้องเข้าไปแบบว่าจับต้องได้ด้วยใช่ไหม?
จริงเหมือนกับอันนี้ใช้เราใช้ด้วยกันนะบางทีแบบให้แม่ใช้บ้างให้พ่อใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าจะเป็นของหนูคนเดียว
ค่ะ อื ม ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราจะไปแตะเขาไม่ได้เลย
เออ แล้วมันมีอะไรบ้างเราก็ไม่เห็นเลยใช่ไหมทีนี้
เออ จริงนะ อันนี้คือคิดถึงความรู้สึกของเด็กอะถ้าเกิดคุณพ่อแม่ซื้ออะไรให้เราอะ
ค่ะ
เราก็ต้องคิดว่าโอ้เป็นของเราใครห้ามยุ่งอืม
อืม ของของเราถูกต้อง <chuckles>
นั่นแหละนะคะ ยิ่งไอ้เทคโนโลยีประเภทนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจำกัดขอบเขตของเวลาในการเล่นไม่ได้อะ
ใช
อื่ ม นะ
อันนี้เนี่ยมันมีแบบว่าวิธีง่าย ๆ อีกอย่างนะ ก็คือแบบว่าโปรแกรมที่เราแบบว่าพวกแอปพลิเคชันต่างๆ
ค่ะ เออเด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดอืม
ที่เราจะเลือกใส่ลงไป อย่างเงี้ย เออโหลดเองได้ใช่ไหม
โหลดเอง
เออ ถ้าเป็นเล็ก
ใช
ๆ หน่อย่คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะแบบว่าเหมือนเลือกเกม เลือกแอปพลิเคชันให้มันแบบเหมาะกับลูกหน่อย
อืม
ไม่ ไม่แบบว่า
ใช่ๆ
อาจจะเป็นเหมือนเกมที่ต้องใช้หัวสมองนิดหนึ่งการคำนวณการคิด
อาทักษะหน่อยอืมใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ อย่าไปใส่เกมที่แบบ โอ้โฮ ตูมตามโวยวาย อะไรอย่างงี้มันก็แบบ
โอ๊ยเดี๋ยวนี้ก็เกมก็มีหลายประเภทใน iPad iPhone
ใช่ยิงกันกระจายเลยนะ เดี๋ยวเนี้ย
ใช่นะคะ แต่เกมที่มันจรรโลงสมองก็มีนะคะ
นะคะ อืม ใช
หรือ่เดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีในการอ่านหนังสือเป็นนิตยสาร
ค่ะเออ ๆ ใช่เป็น iBook ข้างในอะไรก็ว่าไป
ผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่าน iPad ใช่ E-book อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะคะก็สรรหาให้ลูกแล้วกัน
ค่ะอืม
อย่าให้เขาไปควานหาเอง เพราะเขาคงไม่มีแบบว่าหลักการและเหตุผลในการเลือกเท่าไรอืม
อืม ตามเอ่อ นิสัยของเด็ก ๆ ถ้าเกิดว่าฉันเลือกที่จะโหลดเองได้ ฉันก็คงแบบไม่โหลดอะไรที่มันเป็นประโยชน์อะไรแบบนี้
เอาสนุกเอาแบบไร้สาระเขาว่า
เออใช่อะไรสนุกฉันก็เอาแหละ
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้นะคะ
อืมประมาณนั้นนะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้ไว้ด้วยนะคะ
อืม
มีทุนทรัพย์ซื้อให้น้องๆแล้วเนี่ยก็ต้องควบคุมให้ได้อืม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ จะได้เป็นประโยชน์ควบคู่กันไปนะ ไม่ใช่แบบว่าพ่อแม่รังแกฉัน
ใช่
อะไรแบบนี้นะคะอืมอา
อืมประมาณนั้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยอืม
ถูกต้องค่ะ
เออ
มายังอยู่กันที่เด็กๆ
ผู้ใหญ่ยังไม่ได้เลยค่ะน้อง <chuckles>
ใช่ยังแบบ ยังไม่ ไม่มีจะเล่นเลย นะ
อืม <chuckles>
เอา เอาจริง ๆก็เอา เอาตามวัยดีกว่านะคะ
ใช่
แบบ อืม นะคะรวมถึงพ่อแม่ด้วย
แล้วก็ต้องคำนึงถึงด้วยเวลาลูกเล่น ถ้าเกิดไปข้างนอกเงี้ย ก็จะล่อหน้าล่อตามิจฉาชีพได้ด้วยอืมค่ะ
ถูกค่ะ อืม นะคะ
อืม
อา ยังอยู่ที่เด็ก ๆ ค่ะ ยังไม่ไปไหนนะคะแต่ว่า
ค่ะ อันนี้เด็กลงเรื่อย
ใช่เด็กลงมาอีกค่ะ
ๆ <chuckles>
เด็กแรกเกิดกันเลยทีเดียว อย่างที่เกริ่นกันไว้ในช่วงที่แล้ว
ค่ะ
ก็คือเขาแนะนำว่าเหมือนให้ตรวจการได้ยินของเด็กแรก
อืม
ๆ เอ่อ เหมือนแรกเกิดก่อน เพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากันมากเลยสำหรับเด็กที่
ค่ะ
เอ่อ เวลาโตมาสัก หนึ่ง ปีถึง สอง ปีเนี่ย พ่อแม่เพิ่งจะมาทราบว่า อ้าว ลูกฉันไม่มีพัฒนาการทางด้านนี้ หูไม่ได้ยินไม่สามารถพูดได้อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า
อ๋อ อืม ๆใช่ ๆ
อืม เออ เหมือนละเลย เวลาเด็กออกมาเนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยบ้านเราก็เหมือนแบบว่าพอคลอดออกมาไม่ว่าจะเป็นคลอดธรรมชาติ คลอดเอ่อ
อืม
เอ่อ ผ่าอะไรแบบนี้นะคะก็จะให้คุณแม่ดูว่า
ค่ะ
เออ ครบ สามสิบสอง หรือเปล่า
อืม อันดับแรกเนาะครบ
แล้วถูกต้องอ่า
สามสิบสอง
คุณหมอคุณพยาบาลอะไรก็เอาไปทำความสะอาดเข้า คนไหนต้องเข้าตู้อบก็เข้าไป แล้วก็เอาไปรวมในห้องเด็กพอถึงเวลาก็เอาคุณแม่มาเอาลูกมาให้คุณแม่ดื่มนมเอ้ย
อืม ไม่ได้ตรวจอะไรเลย ค่ะ
เอาลูก
เอ๊ยลูกเอาลูกมาให้ดื่มนมคุณแม่เออ
เอาลูก เอ อใช่
คือคนไทยเนี่ยจะแบบว่าลูกเกิดออกมาครบ สามสิบสองโอเคแล้ว
อืม ค่ะ
อันดับ สอง คือร้องแว้แสดงว่าพูดได้แล้วเออ
ใช่อืม นะคะ
มีเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบ ละเลยกันไป ทีนี้พอเรามารู้อีกที อ้าว ลูกฉันไม่ได้ยิน
มีโรคอื่นอีกอืม
มันก็ เอ่อเหมือนสายจนเกินไปแล้วนะคะเขาก็เลยแนะนำมาบอกว่า
ค่ะ
อ่า เราสามารถตรวจการได้ยินของเด็กทารกแรกเกิดนะคะ ตั้งแต่ สิบห้า นาทีหลังจากที่เขาออกมาเลยอืม เป็นการแนะนำนะคะ
อ๋อ
ทั้งนี้เนี่ย อ่า แพทย์หญิงสุนีเชื้อสุวรรณชัยค่ะ เขาเป็นกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการ แล้วก็พฤติกรรม พฤติกรรมของเด็กนะคะ ออกมาบอกว่า
ค่ะ
อ่า การส่งสัญญาณของเด็กนะคะ เช่นการยิ้ม การมองหน้า
อืม
เวลาที่เราอ้อล้อเล่นกับเขา หรือเรียกเสียงเขาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีนะคะ
ค่ะ
เราสามารถสังเกตได้จาก อ่า เขาแรกเกิดเลยถ้าเกิดว่าเขาสามารถตอบโต้
อืม
หรือว่ายิ้มให้เรา หรือว่ามีปฏิกิริยาตอบกลับเรามาเนี่ย แสดงว่า เอ่อ พัฒนาการเขาค่อนข้างจะใช้ได้นะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยนี้เขาจะมีเครื่องตรวจโดยเฉพาะ ตรวจการได้ยินของเด็กๆ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้เรียกว่าวงการแพทย์บ้านเราก็น่าจะมีใช้กันแล้วเหมือนกันนะคะอืม
เออน่าจะมีเนาะตามโรงพยาบาล
ถูกต้องแบบนี้เองก็
อืม
สามารถตรวจได้นะคะ เพราะอย่างที่บอกแหละว่าอันตราย
ค่ะ
เพราะว่าเด็กไทยเนี่ยเขาบอกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ กว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็สายไปแล้ว คือ หนึ่งถึงสอง ปีอะแบบเพิ่งจะมารู้ว่าลูกฉันไม่ได้ยินใช่
อืม ลูกไม่มีพัฒนาการอืม
บางทีเนี่ยการไม่ได้ยินมันก็ส่งผลในระยะแบบว่าต่อไปอีก พอเขาไม่ได้ยินการพูดก็จะต้องมีปัญหาไปด้วยตามลำดับนะคะ
ใช่ อืม
อันนี้เขาบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยนะ เขาแบบค่อนข้างจะให้ความสำคัญกันอย่างมากเลย แล้วก็ให้ความสำคัญกันมาค่อนข้างจะนานแล้วด้วย
ค่ะ
ก็คือว่า
อืม
พอเด็กเกิดมาเนี่ยเขาจับตรวจเลยทันทีอืม
ตรวจประสาทสัมผัสทุกอย่างอืม
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาเหมือนเด็กไทยสักเท่าไหร่ <laughs> บ้านเราก็นะอย่างที่บอกอะ สามสิบสอง พ่อแม่ก็พอใจแล้ว
อาจจะละเลยไปอืม
ถูกต้องนะคะ อ่ะ นี่ค่ะเขาบอกว่าจากสถิตินะคะ พบเด็กไทยอายุ สอง ปีค่ะ พูดช้ามากถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพบว่าเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ ส่วนว่าเหมือนผู้ชายเนี่ยนะ พูดช้ามากกว่าเด็กผู้หญิงถึง สาม เท่าเลยทีเดียว
อ๋อ
อืม นะคะ ก็
บางทีก็มีเยอะเนาะสังคมไทยที่แบบ
ก็เป็นตัวเลขที่แบบว่า เหมือนเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบน้อยๆนะ แต่ก็น่ากลัวนะพูดถึง
อืม ถือว่าน่ากลัวนะคะ เพราะว่าอีกมันจะมีปัญหากับเขาในอนาคตอืมถ้าเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ถูกต้องค่ะ อืมนะคะ
เพราะว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะสงสัยว่า
ถูก
เอ๊ะ ทำไม สอง ขวบ นี่พูดหรือยังเนี่ย
อืม
โอ๊ย ยังไม่พูดเลย
ถ
ยังไม่อ้อูแอ้อะไรเลย
ก
อย่างเงี้ย
ก็ไม่ ไม่ได้ใส่ใจอะไรไง
คาดว่าคงจะมีปัญหาตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้รู้มาก่อนอืม
อืม ค่ะ บางทีแบบว่าบ้านเราไง แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ประเพณีหรือความเชื่อต่างๆ พอเด็กไม่พูดเด็กไม่อะไร เขาจะมีการอะไรที่เอาเอา
เอาอะไรมาตีปากคะ
อะไรนะ กบหรืออะไรไม่ทราบใช่ไหมคะ
อืมๆ ๆอะไรสักอย่าง <chuckles>
เออ นั่นแหละ ก็เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมเอามาตีปากอะไรเงี้ย บางทีมันก็แบบว่าโอเคแหละเป็นความเชื่อแต่บางทีมันก็ต้องเดี๋ยวนี้ต้องมีวิวัฒนาการทางการแพทย์เข้ามาช่วยด้วยนะ
อืม ความเชื่อ แต่จริงๆมันอยู่ที่ในสมองมากกว่านะเออ
เออใช่ บางทีก็แบบว่าอย่าไปรอนะคะ รอแบบว่า โอ๊ย ยังไม่ถึงวัยของเขา เขายังไม่มีการตอบกลับอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ของแบบนี้นะมันอยู่ที่แบบเหมือนการพัฒนาการด้านสมองอะไม่ว่าเขาจะเล็กเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีคนไปแบบว่าล่อหน้าล่อตาอ้อล้ออย่างเงี้ยเขาต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับบ้างนะคะอย่าแบบอย่าละเลยหรือว่าอย่าแบบมองข้ามนะ
เออเขามีการตอบสนอง ใช่อืม ใช่
อ่ะเรามาดูปัจจัยเสี่ยงกันดีกว่าค่ะบอกมีปัจจัยเสี่ยงนะคะที่จะเกิดภาวะสูญเสียการได้ยินของเด็กทารกแรกเกิดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะเขาบอกว่าน้ำหนักของเด็กค่ะเวลาคลอดออกมาเนี่ยนะคะน้ำหนักน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กรัม
อุ๊ย ตัวเล็ก
อืมตัวเล็กมากนะอันนี้แบบว่าต้องเขาเรียกว่าต้องตั้งป้อมแล้วต้องสันนิษฐานได้แล้วว่าเอ้ย
แสดงว่าผิดปกติอืม
ใช่คุณจะต้องมีปัญหาด้านอะไรอีกหรือเปล่านอกจากน้ำหนักนะคะ
ใช่ๆ ค่ะ
อ่าต่อมาค่ะก็คือมีความผิดปกติของรูปศีรษะค่ะใบหน้าแล้วก็หูตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
อ๋อจะบิดเบี้ยว
อันนี้ชัดเจนนะ
ผิดรูปมากเกินไปเออ
อืม อันนี้เชื่อว่าพ่อแม่คนไทยต้องเห็นแหละเพราะว่าพอคลอดออกมานี่
จริง ๆ ก็จะดูหัวกลมไหม หน้าเหมือนใคร
ถูกต้องนะดูหมดทุกอย่างเลยนะคะอ่าต่อมาค่ะคือว่ามารดาเนี่ยมีการติดเชื้อตั้งแต่เหมือนขณะตั้งครรภ์เนี่ยมีเหมือนร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงมีการติดเชื้อมีโรคต่างๆรุมเร้านะคะอันนี้ก็เหมือนพอเด็กน้อยเกิดมาเนี่ยต้องมีการตรวจ
อะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ อืม ก็ติดไปถึงลูกอืม
ถูกต้องละเอียดสักนิดนึงว่าเอ้ยเขาได้รับเชื้ออะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะคือมีอาการตัวเหลืองแล้วรวมไปถึงขั้นจนกระทั่งเหมือนถ่ายออกมาแล้วเป็นเลือดเลยทีเดียว
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เด็กเล็กๆน่าสงสารนะถ้าเกิดว่าแบบ
ใช่
คลอดออกมาแล้วตัวเหลืองก็หนักแล้วนะแล้วถ่ายเป็นเลือดอีก
อืมต้องเข้าตู้อบไหม ถ้าตัวเหลืองใช่ไหมอืม
อืมอืมใช่นะคะเด็กเวลาเข้าตู้อบนี่เราไปเกาะกระจกดูว่าน่าสงสารเขาเนาะเหมือนแบบว่า
น่าสงสาร น่าเหมือนเขาเป็นอะไรร้ายแรงมากอะ
ใช่แบบตัวนิดเดียวแขนขานิดเดียวต้องแบบว่านอนแบบอยู่ตู้อะไรแบบนี้นะคะ
เออ <chuckles> อื มเนาะ
อ่าสุดท้ายเลยค่ะที่เอ่อต้องเหมือนระวังไว้หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยที่เสี่ยงก็คือว่าเหมือนคนในครอบครัวค่ะตั้งแต่พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะคะมีปัญหาทางด้านการได้ยินมาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อถ้าอย่างงั้นก็เป็นกรรมพันธุ์
อืมมันก็อาจจะส่งผลมากับเด็กได้ด้วยนะคะอ่าก็นำมาฝากกันไว้ระวังกันไว้แล้วกันหรือว่าเหมือนให้ความสำคัญกันสักนิดนึงนะคะหลายๆคน
ค่ะอืม ใช่ตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยแหละอืม
ใช่หลายๆคนอาจจะละเลยเหมือนออกมาอย่างที่เราบอกกันแหละพอน้องออกมาก็แค่โอ๊ยน่ารักน่าเกลียดน่าชังจังเลยก็ไม่ได้ใส่ใจถึงการแบบปฏิกิริยาตอบกลับเขาสักเท่าไหร่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ อืม ถึงสุขภาพของเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็อยากให้เด็กเนี่ยสดใสกันทุกคนไม่ต้องมีปัญหานะคะ
อืม ค่ะ
อ่าเอาละค่ะ ช่วงหน้านะคะ ใครอยากผมดำสลวยเงางามบ้างนะคะ
ค่ะ เออ
มีสูตรทำด้วยตัวเองได้ที่บ้าน แล้วก็ใช้เรียนได้นานด้วยอืม
อืม อ๋อ ของจีค่ะมีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตเสื้อผ้ามาฝากอีกแล้วเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคอีกแล้วค่ะ
อืม อ๋อ ต้องรู้เท่าทันนะคะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวมาทราบในช่วงหน้า ตอนนี้พักกันก่อนค่ะ
ค่ะ